อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ที่ Shock Point ครับ นี่เดี๋ยววันนี้เรามาตามติดคือ Revo GR ครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะอัปเกรดช่วงล่างชุดไหนครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม ครับเรามาดูกันครับว่าเจ้า Revo GR คันนี้ ใส่เป็นโช้คชุดไหนครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้ครับ เหมือนเดิมครับ GR แท้ครับคาลิเปอร์เบรกต้องสีแดงครับก็คันนี้ใส่โช้คหน้าเป็นตัว OM 2.5 ครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูทรงตอนเสร็จครับหล่อๆแน่นอนครับสเต็ปยกหน้าขึ้น 1 นิ้วครับผม ยกหน้าขึ้น 1 นิ้วก็ใช้ปีกนกเดิมก็จบครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปีกนก ส่วนด้านหลังใน GR แล้วก็ต้องสุดครับ GR คันนี้ใส่เป็นโช้คหลังบายพาสครับ ก็เฟี้ยวแน่นอน ใครอยากรู้ว่าโช้คหลังบายพาสทำงานสุดแค่ไหน พิมพ์ YouTube ว่า Shock Point แล้วพิมพ์ว่า Revo ลุยทุ่งครับ Revo ลุยทุ่ง คลิปนั้นน่าจะเป็นคำตอบดีที่สุดครับ กับการทำงานของโช้คบายพาสสุดแน่ครับ กับ feeling ที่เหนือกว่า โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูทรงคันนี้กันครับว่าออกมาจะเฟี้ยวขนาดไหน โช้คบายพาสเวลาทำเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอารถแต่ละคันไปลองขับดู แล้วก็ พอโช้คบายพาสปรับได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วเราพยายามบิดหาหลอด จุดที่มันขับดีที่สุดของรถคันนั้นๆ ส่วนรถคันนี้อยากจะบอกว่าเพิ่งดูหน้าไมล์รถพี่ครับ รถใหม่จากศูนย์นี้ครับ 166 กิโลก็คือน่าจะออกจากศูนย์แล้ววิ่งมาที่ Shock Point เลย เดี๋ยวให้ดูทรงรถคันนี้หล่อมากบอกเลยว่าหล่อมาก ยกหน้าประมาณ 1 นิ้วครับ เรียบร้อยครับ ทรงก็จะออกมาเฟี้ยวๆหน่อยครับ เพราะว่าอย่าง Revo Rocco ครับ เดิมๆ หน้ามันจะทิ่ม เราก็เลยยกหน้าอย่างเดียวประมาณ 1 นิ้วหลังไม่ได้ยกครับ ทรงก็จะหล่อๆหน่อยครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูสายยางหน่อยว่านี้ใส่เป็นยางไซส์ไหนครับ 265 70 16 ครับ 265 70 16 อย่างโตโยเว้นกันดีก็ จะไม่แข็งมากเพราะว่าผ้าใบเนี่ยครับเป็น PR6 ครับ ทรงก็จะเฟี้ยวๆประมาณนี้ครับหล่อๆเลยครับผมก็โช้คหน้า OM 2.5 หลังบายพาสครับ สเต็ปสุดสายสำหรับ Revo GR ครับ รถเดิมว่าขับดีแล้วครับ รับประกันว่าชุดนี้สุดกว่าครับ โช้คบายพาสหน้า OM นะครับทำงานได้เจ๋งขนาดไหนก็เปิด YouTube พิมพ์คำว่า Shock Point แล้วก็พิมพ์คำว่า Revo ลุยทุ่งครับ มีคลิปให้รับชมแน่นอนครับ ก็คลิปนั้นน่าจะตอบโจทย์ได้ คลิปเที่ยวป่าสนุกสนุกเพียบครับ พิมพ์ YouTube ว่า Shock Point เลยครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับ กับสเต็ปยกหน้า 1 นิ้วครับ เรารับจบหมดครับ ถ้าเป็นช่วงล่าง Revo Rocco ทั้งรถแข่งและรถบ้านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ